เบื่อไอรอนแมนมันกูเบื่อปักไอเอนเดอร์แมนไหล
ทำไมวะ
มันชอบเอาไอ้บล็อกไปแหม โอ้
เอาบล็อกอะไรไป
บล็อกดินบล็อกอะไรที่เราแบบทำไว้ดีๆโอ้กูขี้เดียจขี้เดียจสีม่วง สีม่วงสีส้มสีเหลืองสีแดง เหลืออะไรสีเขียว
แต่สีชมพู เหลือเขียวกับสีชมพู
เขียวกับชมพูดอกไม้ไงดอกไม้สีชมพูไง
กูหาไม่เจอเลยต้องผสมเอา
ที่มึงว่าเบิ้ง ที่มึงว่าเบิ้งสภาพแก
<chuckles>
โอ้โห
ทีมหัวร้อนเลยเฮ้ย ขาวเอ้ยมันต้องแดงดิ
เอ้ยมันผสมสีได้บ่วะ
ได้
ต้องเอาอหย่างผสมก็ไปอย่างเออแดงกับขาวลองมาผสมกันนี้แล้วขาวไปหาอะไรมาผสมดอกไม้สีขาวเหรอ
ผสมอะไร
ผสมเป็นสีชมพูไง
ไม่ไม่ได้เว้ยสีย้อมสีเทาอ่อนสีขาวมันต้องอะไรวะ
เหรอ นี่สีขาวมีดอกไม้สีขาวนี่ไงกูเดี๋ยวกูเก็บดอกไม้สีขาวไปให้
มันเป็นแต่เทาอ่อนสีขาวกระดูกหรือเปล่าวะ
นี่ไงกระดูกมันไม่ได้ นี่ไงได้
เออกระดูกจริงด้วย
ดอกอ๋อมันเป็นสีเทาอ่อนหาไม่หมดเลย
เออกระดูก มีสีเขียว สีเขียวมาจากอะไรวะ
กระบองเพชร
เหรอ
เอ้ยทีมสีเขียวอยู่ในรังเขาเหลือปะ
ไปหา
อยู่ในกล่องอะอยู่ในรังพะนะ เดี๋ยวนะปื้มเนี่ยกูไปดูให้นะแป๊บ เออทีมบอกว่าเหลือกล่องอยู่ไหนล่ะทีเนี้ย เดี๋ยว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  มีสีชมพูอยู่นะมีดอกไม้สีชมพูอยู่นะดอกอะไรวะเนี่ย
ไม่กูผสมละ
ได้แล้วเหรอ สีเขียว สีเขียวใส่ทีมสีเขียว
ชึบชึบอ่า
เอ้ยสีเขียวเหลือสองสี่เหลือสองเม็ด อย่าเพิ่งกูกำลังไป แป๊บมึงอยู่ไหนอยู่สวนกวางไหม <laughs> สวนแกะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเริ่มเก็บของมั่วแล้วแหละ อันเนี้ย
โอ้โหสีแดงแบบ เละเทะมาก
สีสีแดงมันมันมันช้ำแล้ว อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอันเนี้ย
อะไรเยอะแยะ
ไม่รู้ไป เก็บดิ ดูดเข้าไป โอ้สีแดงทำไมมันไม่สดวะ
สีฟ้า เอาเนี่ย
เออสีฟ้าก็สวยอยู่
สีเขียว
ใช่
มีกี่เขียววะเนี่ยโอ้โหเขียวก็สวย
โอ้ <laughs> เออสีเขียวดูดีกว่าเพื่อน อะ ย้อมแมว อันนี้ไม่ใช่ย้อมแมวนะ ย้อมแกะ ทำไม
มันมีเขียวเข้มกว่านี้ไหมวะ
ไม่มี มีเขียวเดียว
น่าจะครบทุกสีแล้วมั้งอ่ะสีอะไรสีน้ำตาล
เออสีน้ำตาล มัน
เขียว
มันน่าจะแบบ
สีน้ำตาลไปจับเอา
มันน่าจะแบบ เขาน่าจะปรับเกมใหม่เนาะแบบ เอาสีนั้นกับสีนี้มาผสมกันแล้วมันจะเป็นแบบ เป็นสีออกมาให้เราเลยอย่างนี้แหม แบบ ไม่เหมือนที่กูทำที่มันทำตอนแรกเอาสีน้ำเงินกับสีเหลืองแล้วมันออกมาเป็นสีน้ำเงินอะ
อืม อืม เหลือสีอะไรไม่เหลือแล้ว เออเหลือสีน้ำตาล แน่จะถ่ายแกะกูลงปกคลิปอะสิ
ไม่ได้ถ่ายคลิป มึงเอาขวานทิ้งทำไมเนี่ย
มันจะแตกแล้วเก็บได้จากไอ้โจรน่ะ สี
แกะย้อมแมว เอ้ยทำไมไม่ทำเป็นไก่สีวะ มันน่าจะทำเป็นไก่สีได้เนาะ ได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เหมือนไก่สีตัวละห้าบาทที่เราซื้อเมื่อก่อนนะ ใครมันโยนไอ้ เหยื่อล่อ ไอ้ตัวไอ้นี่มันโยนให้ แบบทำทำกล่องกี่กล่องก็ไม่พอ เยอะจริง ลองเอาบล็อกสีชมพูมาวางดีกว่ามันจะเป็นยังไงวะ สวยไหมวะ ทีมไอ iron golem ต้องเอามันเข้ามาไงอะ สีชมพูกับโอเคนะ เนี่ย <laughs> ของที่มีทุกที่ ต้นซากุระสวยๆ